สวัสดีแม่ตุ๊เนาะ
งวดนี้ยัน
ครับสวัสดีครับแม่ตู้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้าหวัดดีลูก
โอ้ยรอบก่อนมาไม่เจอแม่ไปไหนมา
ฮู้ว่าสูตรเขาน่ะ เขาอยู่เด้สูตรแม่น่ะอื้อหัวต่ำ
รีดบ่มีหลุดดอก
อืม
เออ
อันว่าเพิ่นวิ่ง
วิ่งนี่ไม่เคยหลุด
บ่
ทั้งปีก็ยังไม่หลุดเลย
เขา
บ่เขาสิหลุดไปไส
รักได้แม่วิ่ง
ฮะ
งวดนี้วิ่งรักใด
<coughs> เก้าล่องศูนย์ไปญาติไปอยู่ทั้งครูอยู่ห่างบ่ขี่กัน
ฮะ
ไม่มาด้วยกันบ่แม่
วิ่งแบบใด
บ่แต่ว่าจะไปทั้งครู
ครับ
โอ้ยโทษเด้อผู้ใดก็ได้
หนีจับครูทั้งครูงวดนี้
อื
นั่งบ่ถือคลาข้าง
ม วิ่งเก้ารองศูนย์
เออ
มาสูตรเดียวกัน
โอ
วิ่งเก้าบ้นล่างบ่แม่
ของแม่ก็มีสูตรนะครับโอ้
จ้าไม่เก้า เลขมาเก้า
อ
มีเก้ารอืงศูนย์
เลขเก้ารองศูนย์
มเก้าคือกันเลย
งวดที่แล้วก็38ตรงๆเลยเนาะคุณแม่เนาะ
38เขาบ่กลับ
อ่าตัวเอาแม่อัน
ในหลอกมันกลับเด้
เอาไว้ซื้ออันนมซื้อหยังกินเด้อ
สาธุครับคุณแม่
ไป คำคูณ
สา ธุ
งวดก่อนนั่น ได้แปดแปดตัวเดียวหาตัวใส่ก็บ่มี
โอ้ยเจ้ามาหาข่อย
อืม
โอ้ยก็มาบ่ได้นี่เนาะค่า
เออ
ข่อยแล่นเพอเวอไปเส้นยายท่อนพุ่น
ขานี่ ไปวิ่งแปดวิ่งแปดตัวเดียวภาพเมี่ยงไหนมีเอาวิ่งแปดวิ่ง 80 บาทเพิ่นให้จังไดวิ่งแปดตัวเดียว
ครับ โอ้แสดงว่า เป็นเซียนสูตรเลยใช่ไหมครับเนี่ยมาเจอกันเนี่ยครับ
เรียนน้ำกัน
บ่เด้ฉันก็ได้ของฉันเองอะนะ
นั่นนะครับอ๋อ
ก็นั่นล่ะ วีซ่าเจ้าวีซ่าข่อย
โอ้
คันเจ้ามาหา
ไปซื้อแปด
คันเจ้ามาหาข่อยเอา
ถ้าเห็นหน้าในเด้อแม่
เอา
สามใส่รถ
เอาขออนุญาตถ่ายเลยครับแม่เด้อ
อันพวกเจ้าหูจักบ่ว่าวิ่ง
สามกับ
เออ
แปดตัวเดียวมันออก
สี่น่ะ
อันแม่ซื้อหยังจ้าลูกขอทายเห็นหน้าในเด้อ
แล้วมัน
ซื้อคำ
นี่
แม่คำไม้จ้ะ
ไม้นี่
งวดนี้แม่ได้ตัวไหนครับ
เก้ากันยังวะ
เอ้าเก้าเหมือนกันเลย
เหมือนกันละเดิบัดนี้
จ้ะ
หลักหน่วยหรือหลักสิบแม่
ก็บ่ฮู้คือกันเพิ่นบอกว่าจั่งซั่น
บ่คันได้คู่แม่นบ่
โอ
จ้ะ
อยากได้แต่หลักสิบเนาะยังบ่ได้จักเที่ย
้ ครับ
มาประกบแม่ตุ
ว่าหันสามเป็นหลักสิบ
จ้ะ เอาแม่คำนวณสดๆเลยแม่บัดนี้
อืมคำนวณให้ลูกดูหน่อยแม่งวดนี้เอาแบ
คำนวณสดๆ
อืม มันสิมาจั่งใดนี่
บงวดเมื่อกี้นี่
แล้วแต่เพิ่นหัวหน้าเพิ่นสิเว้าเด้อ
ครับผม
เอาเรื่องอันของแม่นี่มันมาเก้าเก้าตัวเดียว
ว่าหัวหน้าหัวตาเด้อ
เก้าตัวเดียวเนาะของคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เอาสดๆเลยมื้อนี้มาเก็งใจกันพี่น้อง เป็นแนวทางเด้อค่ะ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมมีเข้ามีหลุดเนาะ
เอา FC ดูสูตรคุณแม่เนาะ
แต่ว่างวดที่แล้ว38เนาะโอปัวของแม่
38 ครับ
สูตรแม่เข้าเนาะค่ะ
อืม
งวดนี้มาคำนวณเบิ่งว่า สูตรแม่สิเข้าอีกบ่เนาะค่ะเนาะ
เขียนตัวใหญ่ๆก็ได้ครับแม่ครับ
เดี๋ยวสิลอกไม่ดอกเขียนดอก
โอ้ เบิ่งไปเอาอันนั้นมาใส่ที่ว่าเฮ็ดสูตร24ตัวประจำงวด
ครับโอ้โห
ของพ่อวัดเฮาน่ะ
มีสูตร24ตัวอีกเหรอครับแม่
โอ้กะตะเก่าตาใดตาเรื่องตัว
โอ
บ่มาเทียบกัน
้ ครับผม
มาแล้วค่ะ มันสิมีสูตรล็อก 24ตัว
บ่ได้มาหาเลาแกก็มาเล่นนำเลา
ครับ อันนี้สูตรล็อกบ่แม่
สูตรล็อกประจำงวด
สูตรล็อกประจำงวด ประกบว่ามันจะตรงตัวไหนใช่ไหมครับคุณแม่
เด้งวดบางหัน มันเข้าบนบ่นั่น1221
ครับบนครับแม่
เด้
อยู่ในล็อกมีแม่นบ่ค่ะ
นี่เข้าบน
ในล็อกมี
เข้าบน นี่ล็อกซีซีนี่ มันบ่เข้าล่าง นี่เสร็จแล้ว21นี่เสร็จแล้ว
สูตรเป็นหนังสือเป็นสมุดเลยนะแม่เนาะ
ดูตั้ง4ยังมาเด่น3กับ4คือเก่าอยู่เห็นบ่นี่
งวดนี้บ่จ้า
นี่2นี่2112บ่งวดสิมางวดบางหันนี่ เลขเด่นเฮาเด่น3รอง4บ่
ครับ
มันก็เลยมา3กับ4เนี่ยบัดนี้ทั้งเทิงก็0 1 2ก็ออก2 1
แสดงว่าเลขวิ่งแม่นี้ไม่เคยหลุดเลยใช่ไหมครับ
บางเทื่อเข้าก็2ตัวพุ่นน่ะ
โอ้
วิ่ง
ของงวดนี้เด้อแม่
ของงวดนี้วิ่ง9กับ0
ศูนย์ยังพันเอา
ครับ รอสูตรประกบก่อน
แต่กี้ก็บ่พ้อกันเนาะแต่สังพ่อใหญ่บ่ทันได้เสีย
ครับ
โอ้ยสูตรของเลาตรงทุกงวด
อันนี้ 38งวดหันงวด้ลูกมาทายเอา
โอ ครับ
เลาสูตรไว้ให้ลูกสาวลูกสาวก็เลยถิ้มซ้ำ
สูตรผัวเรา
อืม
สูตรเอามาน เอาอยู่ไสละบาดนี้
ไม่ใช่ท้ายๆผมแม่
มันหลายโพด
เก็บสถิติไว้ตลอดใช่ไหมครับแม่ครับ
24ตัวประจำงวด ไม่ใช่ประจำปี
ประจำงวด โอ้นอนเลยทีนี้
โอ้ เห็นสูตรแล้ว
โอ้เห็นสูตรแล้วกว่าจะเจอนะแม่เนาะ อ๋อแม่นอนเลยทีนี้
เอา
ต่อทางนี้แหละทางน้อยนั่น
ครับ
แล้วเก้ามีสองตัวนึง
ครับผม
เอานี่เนาะ93
ครับ
93
97นี่มีสองตัวละเก้า
93 97
เท่านั้น แล้วก็89
89
นี่
89
แล้วก็49
49
49
นี่69
69
69
มันเปลี่ยนเท่า นี่เท่านี้ละเก้านะ
ครับ
อันนี้เท่านี้เท่านี้ละ95บ่มีดอก
นี่มีครับ95
บ่แนวนี้บ่มี
แล้วไม่มี95
บ่
โอ้
มี95
ครับ เอาออกว่าแม่หรือว่าเอาไว้
ฮะ
เอาออกเอาออก
แล้วแต่เธอ
เอาไว้ก็ได้แม่ มันได้เขียนแล้ว
92ก็บ่มี
ครับ
94มันก็มี49นี่49ไว้ได้นี่
ครับหลักศูนย์ทีนี้
มันนี่ <coughs> หลักศูนย์ 01 05 01 05ขึ้น06หมดแล้ว เท่านี้ล่ะลูก
อืม
92มันก็บ่มีในนี่
ครับ
หลักสองมีสู้อยู่ มันมี29บ่มีแต่95น่ะ
90มีไหมแม่
บ่90มันขี้กันมันร่วมกันกอดคอ
90 ไม่มีเนาะ 91ก็ไม่มีเนาะ
นี่แหละนี่แหละ
มีตามนี้นะครับ
หลักเก้า เรียกมี9 1 2 3 4 5 6 7 7ตัว
7ตัว
เอา เด่น
เด่นตัวไหนแม่วงกลมเลยก็ได้ครับแม่ครับ
เด่น9
เด่นเก้า
รองศูนย์
รองศูนย์ บนล่างใช่ไหมครับแม่
บนล่างนั่นล่ะ
มีส่ำนี้เด้องวด
นี่แหละลูก
อื
อ๋อ
ม
ห้าไปโลดให้คะแนนโลด
ครับ รองศูนย์เนาะคุณแม่เนาะ
เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะแม่เนาะ
เอาว่าเพิ่นนั่น วิ่งมันบ่ <laughs> มันบ่รู้จักงวดเนาะตายจังได๋เอ้า
วิ่งนี่หลักใดแม่ร้อยหรือสิบหรือหน่วย
ส่วนมาก
มันสิมาหลักใดเลขวิ่งแม่
ส่วนมากวิ่งครับ
วิ่งนี่มันบ่เป็นหลักร้อยจักเที่ย
อ๋อ
เป็นแต่หลักสิบหลักหน่วยนั่นล่ะ
ก็คือว่ายังไม่เคยหลุดสักทีเลยเหรอครับวิ่งเนี่ยครับ
วิ่ง แต่เงิน
มาตัวหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
เป็นแต่เงินแต่งอยเนาะ
บางทีมันมาสองไหมแม่มีไหม
ฮะ
บางทีวิ่งมาสองตัวมีไหมครับแม่
เอ้า วิ่งมันมาสองตัวก็มีตัวเนาะ
โอ้สถิติเก่าเนาะ
วันนี้งวดนั้นมันก็ออก00เด้แม่ก็ได้ก็0กับ1ดิ
ครับ
โดดเด่น0รอง1ดิ ก็เข้า00ดิ
อืม
แล้วเผลอเลขเป๋า
วันนี้มีเป่าไหมแม่
จักว่า มันออกอัน
<laughs>
มันออกวันอัน ทิศ
ครับสัญจรด้วยได้ไหม
184มันทิศมี1มี8มี4
อันนี้93 97 บ่
93 97ใช่
98ติดวันติวันทิศ94ติวันทิศ
เด่นคือ93 97บ่แม่
หืม
01ก็แม่นบ่นี่
แม่น
แม่น
05บ่
เขียนให้มาโลด อัน 95มันบ่เข้าจะเอาอยู่บ่
06 ค่ะเดี๋ยวเราวงเอาตัวมันเข้าก็ได้ตัวมันอันเด่น
อืม
เด่นตัวใดก็94
เด่นเก้าไหนครับแม่
94ใช่ไหม
อืม
96แล้วก็
98
98แล้วก็93 97
อืม
93 97เท่านี้ตัวเด่น
ถ้าแม่ปั่นไป
ยังไปมาแต่ตองมัน
ไป รอบก่อนนะครับแม่ครับ
แล้วได้ตัวเอง
ตัวใดเนาะมัน
อืมจำไม่ได้แล้วครับแม่
เราเรียนตัวไหน
จำไม่ได้นะครับแม่ <laughs> กับสิบเนาะเลขของคุณแม่
เออจะมาหน่วยกับสิบ
หลักร้อยนี่ยังไม่มาสักทีใช่ไหมครับแม่
บ่
โอ
มัน้ลืมไปละหลักร้อยมันเป็นของเศษ
อื
มันลืม
ม
จะว่าจังได
ครับ สูตรก็คือว่าเป็นสูตรคำนวณนะครับผมของคุณแม่นะครับ เอาเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันครับว่าแนวทางตัวเลขจะเป็นตัวไหนเนาะ
ค่ะเป็นแนวทางเท่านั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดวันที่1 ธันวาคม 2567